สวัสดีค่ะ ภาษาอีสานวันละสองสามคำมาแล้วค่ะ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับภาษาภูไทยอีกแล้วนะคะ ว่าภูไทยกับญ้อแตกต่างกันอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาทักทายกันด้วยประโยคนี้ก่อนนะคะ เป็นแนวเลอสบายดีบอนะคะ ถ้าเราไปเจอเจอกันนะคะหนุ่มหนุ่มทางกรุงเทพนะคะ ไปหาสาวผู้ไทยนะคะ ผู้สาวผู้ไทยก็จะถามว่าเป็นแนวเลอสบายดีบอนะคะ ก็แปลว่าเป็นไงบ้างสบายดีไหมนะคะเป็นไงคะเพราะไหมนะคะมาดูคำแรกกันนะคะมะเขือเคอเคยได้ยินบ้างไหมคะมะเขือเคอเป็นภาษาภูไทยค่ะ แต่ถ้าเป็นภาษาญ้อนะคะ จะเรียกว่ามะเขือเครือนะคะ แตกต่างกันไหมคะ แตกต่างที่สำเนียงนะคะท่านผู้ชมนะคะมะเขือเคอก็แปลว่ามะเขือเทศนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่นอิเบะอิเบะขอมะเขือเคอเฮอคอยแน่นะคะ ก็แปลว่าคุณแม่ขอมะเขือเทศให้หนูหน่อยนะคะคำต่อไปค่ะมะโมงเคยได้ยินไหมคะมะโมงดูปากชัดๆนะคะมะโมงมะโมงภาษาภูไทยค่ะ ภาษาญ้อมะม่วงเห็นไหมคะเห็นไหมคะแตกต่างกันไหมมะม่วงนะคะมากม่วงก็คือมะม่วงนั่นเองนะคะคำต่อไปนะคะคำว่าโผโผเมนี่คือภาษาภูไทยนะคะ แต่ถ้าเป็นสาวญ้อผัวเมียนะคะ ก็คือผัวเมียนั่นเองนะคะ ผัวเมียพอๆกันค่ะคำต่อไปนะคะคำว่าญะญะภาษาภูไทยนะ แต่ถ้าเป็นภาษาญ้อยากอ่าก็แปลว่ายากนั่นเองทำอะไรที่มันยากไม่ง่ายเลยนะคะ นี่คือคำว่าญะนะคะคำต่อไปค่ะคำว่าเว้าพี่เหลือเว้าพี่เหลือได้ยินไหมคะเว้าพี่เหลือแต่ถ้าเป็นภาษาภูไทยนะคะเว้าอีหยังนะคะ ก็แปลว่าคุณพูดอะไรนะคะ พูดอะไรนั่นเองนะคะอายอายจะเว้าพี่เหลือค่อยมีเข้าเจอนะคะ ก็แปลว่าพี่ๆคุณพูดอะไรฉันไม่เข้าใจนะคะ เป็นไงบ้างคะญ้อกับภูไทยแตกต่างกันบ้างไหมนะคะ ถ้าคำไหนที่ผิดพลาดนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ พบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ ถ้ามีอะไรสงสัยทักและคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาตอบกันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ